กลัวตาย
กูว่า ไม่ตาย
ไม่เห็นเหรอเลือดโชกขนาดนี้ตาย
กูว่าไม่ตาย
กูว่าตาย
เออกูว่าตายว่ะ
กูว่าไม่ตาย
อ่ะ
เอาไงแน่
มึงยังไงเนี่ย
มึงอะ
เดี๋ยวนี่เลยที่ประจรที่ประจร
เฮ้ยที่ประจรตัวก่อน
เออ ตรวจให้มั่นใจเลย
เป็นไงเป็นไง
ว่าล่าสุดเฮ้ยยังเต้นอยู่
ยังเต้นอยู่
ยังไม่ตายวะ
เดี๋ยวกูไปดูไอ้คนนั้นก่อน
ไปไป
อุ้ยห่าน่ากลัวพี่
เออไปตรวจก่อนเฮ้ยระวังดิ โอ้โหเข้ามึงเนี่ย
อุ้ย อุ้ย
มึงคิดว่ามันเป็นโซฟาเนอะ
ให้ล้มไปนี่นะนอนจังเลย
ไปตรวจชีพจรเข้าตาย
แล้วมันอยู่ตรงไหนเราที่ประจรน่ะ
โอ้โหถ้าจะหายากนะเนี่ยไอ้มึงดูแล้วที่มันเป็นเส้นนูนๆขึ้นมา
เป็นเส้นนูนๆขึ้นมา
เออตามจุดอะ ตามข้อพับอะไรข้อต่อนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เจอไหม เจอไหมชีพจรน่ะ
เฮ้ยไอ้นี่ไม่มีเส้น
เฮ้ย คนอะไรไม่มีเส้น
ก็มันนี่แน่
มันต้องมีมึงตีตีเลยเนี่ยตบตบเนี่ย
อ๋อตบให้เส้นขึ้น
เนี่ย เออขึ้นมาแล้วเนี่ย
โอ้อย่างนี้เหรอ
เออ
พี่
เฮ้ย
อะไรมึงเป็นอะไร
มึงตีเบาๆซะ
เอาตีเบาๆกูจะห้าเส้นเจอไหม
หายแล้วมันยิ่งไม่มีอยู่มึงก็ตีซะแรงเลย
คนอะไรอำตัวเองเดี๋ยวกูห้าเส้นก่อนแป๊บนึง
เฮ้ย
มึงก็จริงจังเกิน
นึกถึงแมวไงขยำข้าวให้แมวกินทุกเช้า
อันนี้ไม่ใช่ปลาทูนะเฮ้ย
นอนเฉยๆ
เฮ้ย
ไอ้ทอง
เต้นไหม
ยังรอดอยู่
ฮะ
ให้เส้นเต้นจุ๊บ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 
โอ้โหเต้นที่จังเลย
เมื่อจะขึ้นแร่ไม่ขึ้นแร่
เฮ้ยแต่ไม่ตายก็ดีแล้ว
แก
ไม่อยากให้มีใครตายเลยเนี่ย
เฮ้ยทองกูว่าคนรวย
เออกูก็ว่าเนี่ยโอ้โหดูเนี่ยเพชรเต็มตัวเลยนี่ไปเยอะ
เฮ้ยแต่งตัวดีกว่าเราอีกเอาอย่างนี้ถอดเสื้อผ้ามันไปขาย
ไอ้บน ฮะ
ถอดชุดมันไปขายไง
เดี๋ยว
ทำไม
เพิ่งจะช่วยเข้าจากไอ้พวกโจรเนี่ยแล้วมาขโมยซะเอง
เอา มึงจะปล่อยให้โอกาสมันหลุดมือไปเลยทอง
ฮะ โอ้ยไม่เอาหรอกไม่เอาหรอกเป็น
มึงคิดดีๆเพื่อนมึงกับกูไม่เอาคนอื่นมาเห็นเขาก็ต้องเอา มันจะตายห่าอยู่แล้วนี่
แม่แค่เสื้อผ้าเสื้อผ่อนแค่นี้เนี่ยมันจะได้สักกี่ตังค์กันเชียววะ
เฮ้ย เอาไปเถอะ
เฮ้ยแล้วไอ้แดงๆอะไรอะ
ฮะ
เฮ้ย มึงรู้เหรออะไรอะ
อะไรอ่ะ
อ้าว แล้วมึงตกใจทำไมเนี่ย
กูตกใจไปก้อนไงเฮ้ยอะไรวะมึงดูดิ มันมีไอ้แดงๆพกติดมาด้วย
ฮะ
เฮ้ย อะไรวะ
อ่านไม่ออกว่ะ
ปัญญาอ่อน มึงอ่านดูดิมันมีตัวหนังสืออยู่
ภาษาอ๋อภาษาไทย
เออ
เออ
นี่กูอ่านเอง
คิดว่าภาษาปากีส
อังกฤษ
อืม
468
เออ
200คูณ200ดวงแก้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ให้เด็กส่งหวย เนี่ย
ใช่ที่ไหนแล้ว
ไม่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่านนี่
อ่านอะไรวะ
เออ นี่ ข้าพระเจ้าสิงหราช
เออ สิงหราช
คนธรรมดาเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันสิงหราช
ข้อฝากลูกชายพานุวัฒน์
อนุวัฒน์
กับมหาดเล็กรัชดาเฮ้ยไม่ใช่คนธรรมดาเนี่ย
ไอ้สองคนนี้แน่
ให้ธรรมราชาดูแลเพื่อเข้ามาอภิเษกสมรสกับ
เออ
อารยา ข้อยืนยันว่าบุคคลทั้งสองนี้ คือตัวจริงลงนามสิงหราช
เฮ้ย ไอ้ทอง พี่เข้าเป็นเจ้า
เฮ้ย ระวัง
อุ้ย
เดี่ยวเข้าฝืนเนี่ย
เฮ้ยพี่เข้าเป็นเจ้า
เข้าเจ้า
เจ้าเจ้า
มึงตื้นเต้นอะไรเนี่ย
ก็เข้าเป็นเจ้าไง
ก็แค่เจ้าเอาปูกขึ้นมาข่าครบแล้วเนี่ย
โอ้ย ไม่ใช่เจ้าการพนันอย่างนั้นกูหมายถึงเจ้าฟ้ามหากษัตริย์นะ
อ่ะ อ๋อ เจ้าที่อยู่ในเมืองอะเหรอ
เออเจ้าที่ของแผ่นดินเนี้ย
เอา ปลุกเลยช่วยเจ้าเนี่ย
มึงจะช่วยทำไม
เข้าได้รับบาดเจ็บนี่ถ้าเกิดช่วยเจ้านะเดี๋ยวเขาก็จะให้ตังค์ให้ของอะไรอย่างงี้ไง
โอ้ย ไอ้ทอง
สร้างความดีความชอบอ่ะ
นี่เล่นปรีดเล่นปรีดเลย
กูเคยดูลิเกมา
มึงไปดูคณะไหนมา
เออ
ไม่เดี๋ยวนี้เขาเล่นทางไม่แล้ว
เอาเหรอ
เออ
ทางไหนอ่ะ
ทางด่วนมั้ง
<laughs>
ข้ามอะไรแล้วกูก็หลง
ก็ช่วยเจ้าเนี่ยปลุกเลย
ไม่กูมีความคิดที่ดีกว่านี้ไอ้ทอง
เอา เอาอีกแล้ว
มึงช่วยเข้านี่เข้าไปนี่ดีไม่ดีเขาห้าว่ามึงเป็นฆาตกรฆ่าเข้าอีก
เฮ้ย
ใช่ไหม
กูเป้านะ
อ้าวก็เราไม่ได้ทำไงแต่ถ้าเกิดมึงลองคิดอย่างที่กูคิดนะไอ้ทอง เข้าจะไปแต่งงานกับใครเนี่ยไอ้อารยาอะไรเนี่ย ใช่ไหมล่ะและเข้าจะตายแล่ไม่ตายแล่มึงกับกูก็ส้วมลอยเลย
อารยาเออ
มึงเป็นองค์ราชบุตรภานุวัฒน์
เออ
เดี๋ยวกูเป็นไอ้รัชดาปลอมตัวเข้าไปในเมืองไปแต่งงานพอเราแต่งงานเสร็จปุ๊บเราโกยเงินกลับมาบ้านเรามึงก็ซื้อบ่อกุ้งกูซื้อเป็ด
โอ้โห
นี่
ความคิดมึงเนี่ยนะ
เป็นไง
โอ้โหเลวใช้ได้เลยเนี่ย
โอ้ย มึงก็ต้องชมกูมึงไม่เห็นเหรอเขาค้ำกันเขายินดี
ก็ เดี๋ยว เดี๋ยว
ทำไม
มันจะดีเหรอปลอมตัวเป็นสองคนเนี้ยและถ้าเกิดเขา
เอ้า
รอดขึ้นมานะเขาตามไปเจอตัวเราแล้วไม่ติดคุกหัวโตเลยเหรอ
ไม่รอดหรอกสภาพอย่างนี้เดียวก็ตายไอ้ทองไม่อยากมีกุ้งเลย บ่อกุ้งอ่ะ
ไอ้บ่อกุ้งนั่นมันเป็นความฝันอันสูงสุดของกูอยู่แล้วแต่ว่าจะไปซ่วมรอยเข้าอะมันก็ไม่ได้ผิดอะไรกับพวกมิจฉาชีพหรอก
กูรู้ เอางี้มึงลองหลับตาดู
โอ้ย กูไม่กล้าหรอก
มึงหลับตาหลับตา เออ บ่อกุ้ง
กูไม่เอาหรอก
บ่อกุ้ง
ใครจะไปบอกกู
บ่อกุ้ง
พ่อกุ้ง
บอกกู
พ่อกุ้ง
เอ้ยมึงเห็นอะไรไหม
กูเห็น
เห็นอะไรวะเพื่อน
ไอ้ทีมึงเอาเป็ดออกจากบ่อกุ้งไปเลยนะ
โอ้ย
แม่มึงเนี่ยใช้ไม่ได้เนี่ย
โอ้ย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 
เอา
ให้จะแทงกูด้วยไหมนะมั้ง
กู
อะไร
เฮ้ยกูเห็นบ่อกุ้งเต็มเลย
เอาไหมร่วมมือกับกู
แต่กูต้องไปเจ้าก่อนเหรอ
มึงเป็นเจ้าก่อน
เอาก็เอา
ช่วยกูช่วยกู
ทำอะไรเรา
ถอดชุดดิ
เปลี่ยนตรงนี้เลยเหรอ
เปลี่ยนตรงนี้เลยไปที่อื่นเดี๋ยวคนเห็น
เออ
แกฉันขอโทษนะ ถอดหัวหน่อย
โอ้โหเข้าทอดหัวได้ด้วยเลย
ไม่ใช่กระสือ หัวเขาเรียกหัวอะไรสักอย่างนี่แน่
ก็เห็น มึงข้อหัวเข้า
โอ้ปีนี้ไปเยอะเหมือนกันนะแกเนี่ย โอ้โห ไอ้นี่อนาคตรวยแน่
ทำไมเล่า
มีเป็นล้านๆเลย
แม่
ไอ้เขาบอกคนหัวหลานนี่ชอบเที่ยวผู้หญิง
ไหนมึงเปิดผมมึงสิโอ้โห
นี่การจะโกนออกแล้วเลือดแต่ท้ายถอย ดึงขึ้นดึงขึ้น อย่าพูด
ถ้างั้นพี่เกดก็รวยชิบหาย
โอ้พี่เกดเนี่ยกูไม่ครบแล้ว
ทำไม
ใช้ไม่ได้
เอาทำไมอ่ะ
ไม่คนอะไรก็ไม่รู้เป็นคนอยู่ดีๆไปตัดผมล้อเลียนพระ
เอา เข้าไม่ได้ตาด ผมไม่ขึ้นแล้ว
อ่ะ ผมไม่ขึ้นแล้วพออ้อมกัด อันนี้เอาออกถอดกางเกง
ว่าคนเจ้าชู้หัวล้านน่ะ
อยากเห็นเป้า เอามาคนละ200ดึงช่วยกัน
เอา มึงพูดกับใครเนี่ย
เอา
ฮะ
บอกมึงแน่ๆ
โอ้ย
ขอโทษขอโทษ
เดี๋ยว
ไม่อากาศดีว่ะ
เลอ
เอออากาศดี
อากาศดีนะเป็นลมจัง
มึงพูดยังไงแปลกๆเฮ้ยที่หลังกู บอกเจ้าวาดไปตั้งโรงลิเกตรงอื่นได้ปะ
ทำไมอ่ะ
มันมาตั้งอยู่ใกล้ห้องน้ำไง
เอา
และทีเนี้ยพอกูเดินลงไปทีเนี่ยแทบเนี่ยเขาเห็นกูหมดเนี่ย
เอา
มันเก่งเว้ยมันกดดัน
ก็แค่เดินผ่านน่ะเป็นอะไร
กู ไม่กล้าเข้านานแล้ว กูเข้านานเข้าก็รู้หมดว่ากูขี้
เออ
ไปตั้งนู่นแล้ว
มันก็ธรรมดาเป็นคนมันก็ต้องมีปวดท้องหนักท้องเบาไง
ฮัลโหล สวัสดี คุณจูโด
มึงคุยกับใครเนี่ย
เอาคุยกับคุณจูโด ทำไมเราบ้านช่องไม่กลับเลยไง ไปไหนนะอะไรนะ นั่นแน่พูดแล้วยังมาเถียง
มึงเนี่ยเดี๋ยวเข้าก็ตื่นจนได้เนี่ย
เอามึงเปลี่ยนชุด
เอา
เปลี่ยนเลย ไอ้นั่นปล่อยไปก่อน
เออเหรอ
เดี๋ยวกูบังให้
มึงมีผ้าเหรอ
นี่ไง
เออเปลี่ยนตรงนี้แล้วนะ
ไออากาศน่าอาบน้ำเหลือเกิน กล้าดีกล้าดี ดีที่ไม่ตาย เฮ้ยหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะ นี่กูบอกเลยหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์ดิเห็นไหมจัดงานเนี่ยคนมากันเยอะแยะเลย
สุดยอดคนเยอะไงไส้ทานลั่งไหล
มาข้อพรกันเออ
บุญบารมีของท่านแน่ไม่แน่มึงคิดดูเมื่อเย็นกูเดินลงไปซื้ออะไรกินนะ
เอา
ตังกูหาย
เอ้า
หายแล้วทั้งเนื้อทั้งตัวกูมีมาแค่500ตังกูหาย
มึงไปทำตกหล่นที่ไหนแล้ว
โอ้โหคนมันเยอะกูไม่รู้ว่ากูโดนล้วงเปล่ามึงเชื่อไหมน้ำตาแทบไหลเลยที่ให้หิวข้าวก็หิวที่พึ่งทางใจสุดท้ายกูเข้าไปไหว้หลวงพ่อเลยสาธุถ้าบุญลูกมีนะหลวงพ่อแสดงปาฏิหาริย์ออกมาเลยให้กูได้ตังค์ที่หายเนี่ยมันได้กลับคืนมึงเชื่อไหมไม่ถึง5
เออ จริง
นาทีกูหาย500กูได้กลับมา 3,000นะ
เฮ้ย
จริง
โอ้โหปาฏิหาริย์หลวงพ่อเนอะ
เฮ้อกูไปล้วงไอ้คนข้างๆมาไหว้พระข้างกูกูล้วงซะ
ฮะ เออ มึงนี่
เราเล่นเราเล่น
แล้วมาเล่นลิเกมึงยังขโมยชุดเข้าอีก
ไม่ มันก็ ครับ
เหรอ เออกูก็เฮ้ยเฮ้ย ปะโท
อะไร
สูตรกูเนี่ย
กูรู้แล้วไง
โอ้ยเดี๋ยวเขาเห็นลายบ็อกเซอร์กู
แม
เก็บไปก่อน
่
ระวัง
ทำไม ร้อนจัดไงทำปากจู่เลย
เอา บังไว้
กูจะทักทาย
ปะโท
ไปแปลกเหมือนกันนะคนเราเนี่ย
ทำไม
ตูดไม่ได้ไปทำอะไรกับมันก็ด้านได้เหมือนกันนะ
เอาก็นั่งทุกวันมันก็เสียดสี
เออ
เฮ้ย ปะโท พามาบังสิ
อะไร ก็มันตื่น
ถ้าว่าจะละเมอก็ได้คนเจ็บอยู่ก็มีเพื่อน
เอาแล้วถ้าเกิดมันฟื้นมามันจับมึงกับกูทำไง
โอ้ยไม่หรอกบังตูดกูก่อน
เออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
โอ้โห
วางให้
เอา
แม่ยังจะรู้อีก
มึง เออ
แม่รูปร่างหน้าจูบเหลือเกิน
เออ
ให้มาทำปากจูบใส่กูอีก เออเอาลิเกอะไรทกตูดทกก้น มันต้องปิดไว้ภาพพจน์คนเรา
มึง เออ มาใส่เสื้อก่อน
เอาใส่เสื้อ
เร็วเร็วเร็ว อืม
อ๋อ
พอดีไหม
เออ ใส่ไปเลยนะแน่แม่พอดีเป๊ะเลย
เออ คนจะได้เป็นเจ้าอะเนาะ
ใส่มึงใส่มึง
เฮ้ย เอา เพิ่มแป๊บเดียวกูมีปีกแล้ว
พาย ไม่ใช่พี่เสื้อทองแล้วมึงไม่เอาแค้นเข้าไปแล้ว พายเอ้ย
กูไม่มีแบบนี้เนี่ย
มึงก็เอาแค้นเข้าไป
เอา
โอ้ยช่างแมงเหอะ
เอาไม่รู้ที่บอกก่อน
มึงก็เอาแค้นเข้าไปก่อนสิ
เออเออเออเอาเอา
โอ้โหทำไม
เอา
พัดลมก็เปิดเป็นแต่เสือกโง่
เอา รู้ทิป
เอารูด
เออ
นั่นแน่
กูก็
เอาแค้นเข้าไป
เออ ได้
ได้อะ
เฮ้ยเฮ้ยแต่ เดี๋ยว
โอ๊ย
ทำไมชุดนี้มันลำบากจังแล้ว
ที่พายาจะแปลงร่าง กูบอกให้มึงเอาแขนเข้าไปตรงนี้
ก็นี่ไงกูก็เอาแขนเข้ามาเนี่ยมาอยู่ข้างในเลย
นี่พอหนุ่ม ไหนๆก็มาแล้วข้อเพลงเสรีนะ
เออ ทำไมอ่ะ
พายมาเหมือนแต่คนข้างล่างเลย
มึงนี่
มึงก็เอาแขนออกมากูปวดหัวจริงๆ
แขน อ๋อ เขาอ๋ออย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ยเหรอ
เออนั่นใส่ไปในรูตรงไหนมีรูใส่ไปเลย
อ๋อ เออ แม่
ได้ยัง
ได้แล้วได้แล้ว
แขนมึงอยู่ไหน
นี่แขนกูอยู่นี่
ระแวงกันสิมึงใส่หัวเลย ใส่หัว
นี่กูส่ายหัวแล้วนะ
ไม่ใช่ กูบอกให้ใส่หัวนี้
โอ้ย มึงก็พูดให้มันชัดๆสิ
โอ้ย เหนื่อย จะฉลาดก็ห่วงโง่
นี่
ต้องให้กูพูดตลอด
มามึงเปลี่ยนเลย
เอาไปอะไรนะ
เอาชุดไหนอะ
นู่นนู่นนู่น
โอ้ยโอ้โห
ใช่ไม่ทันไรอืดแล้ว นี่ ลบ
เฮ้ย
ไหวกูไหวไม่ต้อง
เนอะ และตัวใหญ่ด้วยพ่อคุณ เฮ้ย ไหวเปล่า
ไหว
ช่วยไหม
ไม่ต้อง กูเล่นฟิตเนสตลอด
ไหว
เอาออกเอาออก
ได้ไหม
ได้
โอ้โห
โอ้โห มันยุ่มยามเต็มไปหมด
เออ
เสื้อกางเกงกางเกง
โอ้ถ้าจะเจ็บเยอะนะเนี่ยไม่ตื่นเลย
โอ้ยห่าเอ้ย อะไรพันกันระยงระยะไปหมดเลยมึงนี่ โอ้ย
โอ้โหกว่าจะได้แต่ละชุดแต่ละชุดเนี่ย เป็นเจ้านี่มันไม่ง่ายเลยเนาะ
โอ้โห
ลำบากขนาดนี้กูต้องมีให้ได้แล้วบอกกุ้งเนี่ย เฮ้ย ให้ช่วยไหม
เอ้ยคนดึงเยอะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ฮะไม่ต้องช่วยเหรอ
ไม่ต้องยันเซ่
มึงก็ดึงแค่ตัวล่างพอแล้ว ตัวนอกอ่ะ ดึงตัวนอกอ่ะ
เอาก็ผมอยากได้กางเกงข้างในด้วย
มึงเอาไปแล้วคนดูก็เห็นกูหมดเลย
ไม่เอาพี่
อะไร
ช่วยแล้วผมน้อยได้ไหม
ช่วยอะไร
เอาตีนพี่ออกไปที โอ้โหเอาเดี๋ยวถอดให้หน่อย ถอดถอดถอดเออนั่นแน่ ถอดเร็วๆสิเร็วๆเร็วๆเขารอมึงอยู่เนี่ยเดี๋ยวลิเกมันช้ารอถอด นอนไปสิอ่ะเนี่ยพอให้เล่นมึงก็เสื่อง เสื่องจริงๆเลยพอให้เล่นหายพอนั่งเป่าไฟมาให้เล่นนั่งทำตางงไอ้พอให้เล่นแล้วเป็นอย่างนี้ นอน
นี่
กูร้อนเลยเนี่ย
หลังลงขอแล้วบอกอย่าดึงอย่าดึง
เดี๋ยวกูเย็บให้ใหม่
โอ้โหเสื้อหรือเยลลี่เนี่ยดึงยืดเชียว
หายขาดอย่างนี้ใครก็จะเย็บให้กูเลย
ไม่ต้องพูดนอน นอน
เฮ้ย
ฮะ
ได้ไหม
ได้แล้ว
เอาบังให้
วายเข้าไหนท้องเอาดีๆ
เออกูบังให้แล้วปิดสนิทเลยไม่มีใครเห็นแล้ว
ปิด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  กูทอดแล้วนะ
เอ้ยไหว้เขาไหว้พระกันตรงไหนอะ
นี่หรือนี่ตรงนั้นแหละ
นี่ในโบสถ์เนี่ย โอ้ยมาแล้วยังไม่ได้ไหว้เลย สาธุหลวงพ่อพ่ออะไรก็ได้
โอ้ย
อะไรแล้ว
เดี๋ยวมึงก็ค่อยขอพรก็ได้
ก็กูมาเนี่ยยังไม่ได้ไหว้เลย
เดี๋ยวกูพาไปไหว้ช่วยบังให้กูก่อน
ก็บังอยู่เนี่ย
มึงก็บังดีๆเขาเห็นกูหมดแล้ว
โอ้ยไม่มีใครเห็นหรอก
ปิดตูด
เออปิดให้ข้างล่างเนี่ย
ปิดดีๆปิดดีๆปิดหลังนะ
เออ เรื่องแค่นี้เนี่ยมันต้องบอกต้องย้ำกันหรอกกูโตป้านี้แล้วมึงก็
กูรู้มึงก็ปิด
เอา
โอ้ยซื่อสัตย์ ซื่อจริงๆฟังกูนะ
เอา นี่ไง ก็ปิดหลังเนี่ย
เออดีแล้วทำดีที่สุดแล้ว
เออ
แต่ไม่ทำจะดีกว่า
ทำไมอะ
มึงปิดหลังไอ้ตรงนี้กู
ทำไมอะ เอ้า เดี๋ยว
ไป อย่าเปิด
ฮะ
อาย
โอ้โห
ปิดดีๆนี่ไปหา
อะ
อะไรมาบังไป ไปเอาอะไรมาบังไป
เอาหยิบชุดก่อน เอาหยิบชุดก่อน เออ เอาผ้าไม่บังเรา
ไปเอาอะไรมาบังก็มึงถืออย่างนี้
โอ้ย แม่มึงนี่เรื่องเยอะจริงเลยไอ้ทิ้ง
โอ้ย
เอานี่มีสังกะสีอยู่แผ่นหนึ่งเนี่ย
เอามากันไว้
เออ
ให้กูอายเข้านะกูโตแล้วไอ้ท้อง
เอา มึงเปลี่ยนเลย
เห็นกูเปล่า
เสร็จยังเล่า
เดี๋ยวยังไม่ได้เปลี่ยน ถือดีๆ
เออเข้าไปที่
มึงเห็นกูเปล่า
ไม่เห็นเนี่ย
กูจะได้เปลี่ยน
เอา
นี่แล้วอย่าเสือกทำสังกะสีล่วงนะคนเห็นกูอายเข้าไอ้ท้อง
เออ ล้วงมันก็เสียงดังสิเดี๋ยวคนเขาก็ตกใจหมด
ลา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 
เสร็จยังเนี้ย
ลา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 พี่วันนี้ซื้อกี่ดิ้งคะ โอ้ย
เสร็จยังเล่า
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเล่นเด้
เออ กูมองไม่เห็นเนี่ยสังกะสีมันบังมันปิดหมดเลยเนี่ย
เอากูใส่กางเกงแล้ว
ได้ไหมล่ะ
เอาใส่กู
เออพอดีใช่ไหม
เอาบุญภาวาสนาส่งนี่ใส่พอดีเป๊ะเลยแหละ
เออเออว่าไปก็แปลกเนาะ คนไม่เคยเจอกันแต่ใส่เสื้อผ้าเนี่ยฮะ
ไปเอาออกได้แล้วกูเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
เออ
เอา พอดีไหม
ใส่กู
เออเออ
เป๊ะเลย
มึงแน่ใจนะ
โอ๊ยพูดถึงในชุดคนในเมืองเข้าก็เม่นเหมือนกันนะ
เอา อากาศร้อนนะเหงื่อมันก็ออกทุกคนนั่นแหละ
นี่เป็นไง
ได้พอดีป่ะ
เอาใส่กู
เออ พอดีเลย
เออทำมาพอดีเป๊ะ
ไอ้นี่ต้องเอาไปด้วยไหม
เฮ้ยเอาไปด้วยเอาไปด้วยเอามานี่สีแดงนี่เอามา
เอา เนี่ย ไปไหนอะกลับบ้านก่อนไปหาพี่กระถินก่อน
ไปในเมืองเซ่
เอา ไปในเมืองเลยเหรอ
เข้าเรียกไป
เอาเฮ้ย อุ้ย แน่ใจนะว่าพอดีเนี่ย
ใส่กู
ไปไปไป
เป็นเวลาเดียวที่กระถินกับ